สวัสดีวันหยุดล้อหมุนวันนี้นะครับ เราพากันมาเที่ยวกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ พระที่วัดห้วยน้ำซับนะครับ หรือวัดพระธาตุวายโยกันครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ กับวัดพระธาตุวายโยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือเจดีย์ พระธาตุวายโยนะครับ ที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ เดี๋ยวคุณปู่นะครับ จะพาน้องสตังไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้กันครับ
ขอเชิญนะครับด้านซ้ายนะครับ
ตอนที่เรามาถึงนะครับ ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ ประชาชนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
มงคลนะครับจากทางวัดหมดแล้วนะครับท่านใดไม่มีเหรียญหมดแล้วนะครับขอใช้เหรียญเป็นสะพานบุญนะครับมาร่วมทำบุญปิดทองหล่อองค์พ่อปลดหนี้นะครับ
และด้านหน้านะครับก็คือองค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ
ร่วมทำบุญถวายผ้าไตรก็ได้ได้เลยนะครับ รับผ้าไตรแล้วไปกราบนะครับ ด้าน
เดี๋ยวคุณแม่โบนะครับ
ด้านหน้านะครับจะเป็น
จะพาไปไหว้
ของธนบัตรจะเป็นพระมหาเจดีย์พระธาตุวโยนะครับ
หลวงพ่อปลดหนี้กันครับ
ซึ่งในพระมหาเจ
ท่านใดนะครับมาแล้วยังไม่มีวัตถุมงคลนะครับ ขอเชิญนะครับด้านซ้ายนะครับขององค์พ่อปลดหนี้นะครับ ร่วมทำบุญเททองหล่อองค์พ่อปลดหนี้ ปางเปิดโลกเปิดดวงและทรัพย์นะครับ บูชาทองแผ่นนะครับสองยี่สิบบาทบูชาทองก้อน
เมื่อไหว้พระขอพรหลวงพ่อปลดหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณแม่โบ ก็ แลกเงินฝันถุงกลับบ้านกันสักหน่อยครับ
ทำบุญพระป่าหรือทำบุญเททองหล่อองค์พ่อปลดหนี้นะครับทางเวทีด้านขวานะครับขององค์พ่อปลดหนี้นะครับท่านใดมาแล้วนะครับมาถึงวัดห้วยทรัพย์พระธาตุวายโยแล้วยังไม่มีวัตถุมงคลนะครับถือไม้ถือมือไปบูชานะครับเชิญท่านร่วมทำบุญเททองหล่อองค์พ่อปลดหนี้นะครับ แค่เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับมีวัตถุมงคลมอบให้หนึ่งองค์
ก็มีโอกาสได้ขอพรต่อเบื้องหน้าหลวงพ่อปลดหนี้แล้วนะครับ
เมื่อไหว้ หลวงพ่อปลดหนี้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตั้งใจไว้อะไร
คุณแม่โบก็พาน้องสตังเข้าไปดูในพระเจดีย์
ที่ท่านตั้งใจได้เลยนะครับ ดังนั้นนะ
เพื่อไปไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันครับ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามข้างในกันครับ พอเดินเข้ามาข้างในพระเจดีย์นะครับ ก็ประดับประดาด้วยสีทอง ทั้งหมดนะครับ และที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ว่าภายในพระเจดีย์นะครับ ก็จะประดับประดาด้วยสีทองนะครับ สวยงามมากๆครับ และคุณแม่โบนะครับ ก็พาน้องสตัง มากราบไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันครับ เมื่อกราบไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เสร็จแล้วนะครับคุณแม่โบก็มาตั้งเหรียญ เพื่อให้สิ่งที่ขอนะครับประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อตั้งเหรียญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณแม่โบก็มายกช้างนะครับ เพื่อให้ได้สิ่งที่ขอประสบความสำเร็จครับ งานนี้ก็ไม่พลาดนะครับ คุณปู่บอกว่าขอลองยกบ้างนะครับ เมื่อไหว้พระทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณแม่โบก็ไม่พลาด ที่จะเดินดูวัตถุมงคล กันหน่อยครับ มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ สายมูอย่างคุณแม่โบ ไม่มีพลาดครับ เมื่อได้ของวัตถุมงคลเป็นที่สมใจของแม่โบแล้วนะครับ แม่โบก็พาน้องสตังไปล้วงไหกันครับ
เสี่ยงเซียมซีนะครับ เดินมาทางด้านนี้ได้เลยนะครับ เดินมาทางด้านนี้นะครับเสี่ยงเซียมซีแล้วนะครับ คำทำนายเซียมซีจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ
เมื่อคุณแม่โบล้วงไหได้เลขแล้วนะครับ ถึงเวลาที่คุณปู่จะพาน้องสตัง เดินรอบบริเวณวัดวาโยกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้ศาลพ่อปู่พญานาคากันนะครับ ก่อนถึงศาลพ่อปู่นะครับ ก็จะผ่านตลาด ก็เลยเดินแวะดู ไปเรื่อยๆครับ และคุณปู่ก็มาถูกใจกับร้านขายเครื่องทองเหลืองนะครับ ก็เลยซื้อแหวน ให้คุณปู่หนึ่งวงและน้องสตังค์หนึ่งวงครับ เมื่อซื้อแหวนทองเหลืองเสร็จแล้วนะครับ คุณปู่ก็พาเดินตลาดกันต่อครับ ภายในตลาดนะครับ ก็จะมีของขายมากมาย ทั้งของกิน เสื้อผ้า เครื่องใช้นะครับ แล้วก็ของเล่นด้วยนะครับ แล้วเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ กับศาลพ่อปู่พญานาคา คุณแม่โปก็เลยขอไหว้ขอพร พ่อปู่พญานาคากันครับ เมื่อไหว้พ่อปู่เสร็จแล้วนะครับ คุณปู่ก็พาเดินดูบรรยากาศรอบๆวัดวาโยกันครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีบึงน้ำนะครับ ให้นักท่องเที่ยว ได้ซื้อ สัตว์น้ำมาปล่อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ต่อตัวเองและครอบครัวครับ บริเวณบึงน้ำด้านหลังนะครับ ร่มรื่นมากๆนะครับ เหมาะสำหรับการนั่งเล่นพักผ่อนนะครับ เราก็เดินกันจนทั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วครับ ก่อนกลับนะครับ เราก็มาไหว้ขอพรพระพิฆเนศกันสักนิดนึงครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับวันหยุดล้อหมุนวันนี้นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ